สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะพวกเราก็มาเสนอเมนูยำมะม่วงปลากรอบไข่เค็มนะคะ
ค่ะค่ะค่ะก็นะคะนี่คือเมนูยำไข่เค็มอร่อยเหาะค่ะ ก็วิธีทำนะคะอย่างแรกเราก็คือต้องหั่นพริกหั่นถั่วเอ้ยไม่ใช่ถั่วค่ะ <laughs> หั่นพริกหั่นมะนาวหั่นหอมแดงค่ะ
อยู่คู่ครัวไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
คำว่ากะปินะคะ เพี้ยนมาจากคำว่ากะปิ ซึ่งเป็นภาษามอญ น้ำพริกกะ
ของไทยนะคะจะต้องมีรสเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มค่ะ ส่วนผสมของกะปินะคะก็มีหอมแดงค่ะ มีมะเขือพวงแล้วก็มีกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็กะปิน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็กับแกล้มก็ทำส้มตำเลยค่ะ
มึงไม่ได้เตรียมมากูรู้
อ๋อไม่ได้กินอ่ะโอเค อันนี้ก็คือเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็จะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะมีไข่เจียวค่ะ แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็กุ้ยช่าย แล้วก็ถั่วลิสงคั่วนะคะ
เอาถั่วงอกมาด้วยเหรอ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
นี่ทำน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริก เออ โดย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบกินกะปิอ่ะกลิ่นมันหอมดีนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่หมายถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงล้มเลิกเลยเหรอ
ส่วนผสมนะคะก็มีน้ำปลามะนาว แล้วก็น้ำกระเทียมดอง แล้วก็น้ำตาล แล้วก็จะมีหัวหอมใหญ่มะเขือเทศพริกแล้วก็ ขึ้นช่ายแล้วก็ไข่เค็มค่ะ
ทำไมต้องใส่น้ำกระเทียมด้วย
เนี่ยครับข้าวคลุกพริกเกลือครับเป็นอาหารพื้นบ้านจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
กล้าพูดว่าเป็นอาหารเนาะตอนนี้ สภาพมัน
มันกินได้ก็เป็นอาหารแล้วครับ
หรอ
ครับ
อาจารย์คะขออีกเทคได้ไหมคะ
ไม่ได้เริ่มเลย
อันนี้นะคะ
ยำมะม่วง
ยำมะม่วงค่ะ
เอาแมสลงไหม พูดไม่ชัด
ก็คือเป็นยำมะม่วงที่เราผสมผสานระหว่างสมัยเก่าและสมัยใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ มีกุ้งด้วยตอน
มองมันเพลินมันมีเหลืองอะไรสักอย่าง
แต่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 
ข้างในเอ้ยทำอะไร
วันนี้วันนี้คืออะไร
นำเสนอเรื่อง
เราจะมานำเสนอ
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวครับ
นั่นแหละครับ
ข้างใน
ข้างในนะครับจะเป็นเอ่อมีส่วนประกอบคือไข่เจียว กุ้ง ถั่ว ขึ้นช่าย กุ้งแห้ง แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่งเราจะใช้ใบก๋วยเตี๋ยวห่อนะครับ
ใบก๋วยเตี๋ยว
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ก๋วยเตี๋ยวห่อนะครับ
มันมันต้องมันงอกจากต้นอะไรว่าใบก๋วยเตี๋ยว
ใบก๋วยเตี๋ยวใบก๋วยเตี๋ยว
อาจจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยถั่ว แล้วก็ราดซอสเมี่ยงคำน้ำจิ้มนะฮะ
ใช้คำว่าซอส
นี่คือซอส โอเค
น้ำตาลน้ำปลาเคี่ยวค่ะ แล้วก็ใส่มะนาว แล้วก็พริกสด
โอเค
อาจารย์เจ๋งลองชิมครับ
ใช่
ประกอบใน น้ำพริกกะปินะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ แล้วนะคะเสร็จปุ๊บหลังจากจะใส่พริกก็ใส่กะปิลงไปค่ะ เพื่อที่แบบมันเป็นน้ำพริกกะปิแล้วต้องใส่กะปิถูกไหมคะพอใส่กะปิเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มปรุงกันแล้วค่ะทุกคน
เมนูนี้นะคะ มีชื่อว่าเมนูน้ำพริกโจรค่ะ
หวาน
วิธีการทำนะครับ เราเอาน้ำตาล น้ำปลามะนาวครับลงไปคลุกคลุกคลุกแล้วก็ชิมให้ รู้สึกว่ากลมกล่อมกลมกล่อม นะครับเออ
ทำไมหน้ามันเคิร์ฟๆกรอบ
เอากลมกล่อมอาจารย์เราเราก็ไปจัดจานเอาไข่ไปวางเรียงให้สวยงาม แล้วเราก็เอา ผักชีเฮ้ยผักหอมต้นหอมครับ
ต้นหอม
ขอไปครับ
แล้วก็หอมแดง
ต้นหอมหอมแดงแล้วก็พริก โรยครับ แล้วก็จัดให้เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จครับ อร่อยไม่อร่อยก็ขี้แตกเลยครับ ครับ
กลุ่มนี้ทำอะไรครับ
กะปินะครับพริกขี้หนู มะเขือพวงนะครับผม โดยการทำนะครับจะต้องตำส่วนผสมเนี่ยครับให้ละเอียดก่อนนะครับผมแล้วเสร็จแล้วใส่น้ำปลานะครับมะนาวแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับผมเสร็จแล้วนะครับก็จะคนใส่รวมกันนะครับผมก็จะเป็น
ค่ะ อันนี้ก็ก็คือเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ วิธีการทำก็คือ มีจะมีแป้งนี้นะคะไว้แช่น้ำก่อน แล้วก็มีถั่วงอก มีผักนึ่ง แล้วก็มีถั่ว มีพริก
น้ำจิ้มนะคะ ก็จะใช้น้ำปลามะนาว แล้วก็พริกค่ะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมเอามาคนผสมกันนะคะ แล้วก็นำแผ่นแป้งมา มาลองแล้วก็ห่อพวกผักพวกนี้เข้าไปค่ะ
อีอีสามตัวข้างหลังเหมือนนี้อะไร
ไม่ถั่วงอกอ่ะ เยอะพี่เยอะจานชอบ จานชอบพี่ใช่ไหมครับจานชอบพี่ใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้ไม่มีถั่วงอก
จานชอบพี่เยอะใช่ไหมครับ
จะวางยากูกันเหรอ
นี่ครับจานนี้ครับ
เดี๋ยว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 ทำไมแดงจัง
เมนูนี้ชื่อเมนูตำไก่ใส่มะม่วงนะคะ
อันนี้น้ำพริกโจรน้ำพริกโจรน้ำพริกโจรทำไมเรียกน้ำพริกโจร
เพราะว่ามันเร็วเหมือนโจรครับ
แต่ทำเสร็จกลุ่มสุดท้ายครับ
อะไรก็ใส่ไปหมดเลยครับจาน
ใส่มั่ว
ต้องรีบครับต้องรีบครับแต่แต่แต่เสร็จกลุ่มสุดท้ายครับ
อ่าเป็นเมนูของภาค
ใต้ครับ
ของภาคใต้เนาะอ่า